เย็น
โอเคนะครับผมคือ
ปรับชิปล็อกอยู่พวกมึงก็รีบกันเนาะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเราเป็น
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอ้าว
โนเนียโนเนียบางโพโนเนียบางโพ
นัวนัว นัวนัวจัดนัวจัดนัวจัด
โนเนียบางโพโนเนียบางโพยังเบา
ไปแล้วผู้กล้าผู้กล้า
จะไปคู่จะไปคู่
ไปไปพี่แน็กไป เราผู้กล้าไป
ไปดิมาดิกูให้หมดเลยแอกเหรอเฮ้ยมันตีอะไรกันอ่ะ
ไปดิมาดิ เฮ้ยไปดิ
ใครมากูจะฟาดให้เรียบเลย
มาดิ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 เฮ้ย no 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 ว้าไอ้โง่
ไปดิไปดิไปเลย
ไอ้โง่ว้าน่ะนั่น
มึงแอคเพื่ออะไรวะ
เฮ้ยอะไรไหนไหนไหน
อะไรอ่ะ
เฮ้ยมันเป็นปะวะมันเป็นปะวะ
มันคืออะไร
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เลิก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 ได้เลิกไอ้สัตว์
เรากำลังเฮ้ย
แก๊งอะไรวะน่าเดินมาเป็นกองทัพเลยเฮ้ยมันมาเราก็
อุ้ยอย่าไปลงคอมเมนต์ดัสเบร
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูจะตายกูจะตาย
จะตายตาย
โอ้ไม่
เอาไอ้เหี้ย
แม่งอะไรวะเนี่ยโอ้เกมกากเกินเกมกากเกินไม่เล่นแล้ว
ว้าว เหรอ โอ้เกมกากเกิน
ออกเซิร์ฟแล้ว
A few moments later.
กูบอกเลยกูโคตรพิ้วอ่ะกูบอกแค่นี้แหละอุ้ยกูตกเลยไอ้เหี้ยพิ้วพ่อมึงนะ
ไอ้พวกเด็กแว้นไอ้พวกเด็กแว้น
ฮะ
เฮ้ยกูโคตรพิ้วอ่ะกูบอกแค่นี้แหละ
ไม่ได้ผิวไม่ได้ผิวไม่ได้ผิวไม่มีหรอกไม่มีคนเอาหรอกเนี่ย
กูลงมาแล้ว
ไม่มีคนเอากูลงหรอกเนี่ยตอนเนี้ย
เนี่ยกูอยู่
กูลงมา
กูคลองที่ 3อ่ะทำไมอ่ะ
อ้าย กูลงมาอีกขั้นเลย
กูคลองที่3ทำไมอ่ะกูโคตรเก่ง บอกแค่นี้แหละ
ครับผม
นี่แบบกระโดดแบบเซียนจ่าเซียนจ่าเหมือนเล่นเกมนี้มา10 กว่าปีใหญ่เย้แค่
One eternity later.
กลับหัวขึ้นสู่วานอน
เฮ้ยเหี้ยอะไรกัน
เหี้ย
ยาวานอน
เฮ้ยทำไมกูวาร์ปกลับ
เฮ้ยน้องแน็กวิ่งถอยหลัง
เฮ้ย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนมามือมันจะบัดจะมืออุ้ย
มาน้องแน็กเฮ้ย น้องแน็กบวกแล้วน้องแน็กบวก
มาจะมวยจะควยอะไรก็มา
ไอ้เหี้ยกูตาย
ไม่กลัวหรอกครับ
น้องแน็กบวกแล้วน้องแน็กบวกอยู่น้องแน็กบวกอยู่
โน
ไปแล้วเปิดเกียร์หมาสับตีนแตก
เฮ้ยน้องแน็ก น้องแน็กตีอยู่น้องแน็กตีอยู่
ไอ้กู ไอ้พวกนำพาเชื้อโรคทั้งหลาย
แอบไปก่อนไอ้แซม
ไอ้เหี้ยนี่ขยันฟาด
น้องแน็กฆ่าได้หนึ่งน้องแน็กฆ่าได้หนึ่งน้องแน็กเก่งจัง
จับ
อ้าว
เดี๋ยว
ตายแล้วเหรอพี่ฟ้า
ไม่นะ
น้องแน็กน้องแน็กโดนได้ตามไม่มานะไม่โอ้ยน้องแน็กมันเดินมาเกี่ยวน้องแน็กไม่เฮ้ยน้องแน็กโดนน้องแน็กโดน
ตายก็ไอ้เหี้ยนะ
น้องแน็กน้องแน็กเลือดเหลือสี่น้องแน็กเลือดเหลือสี่
ตายได้สัตว์ตายตาย เอ้าแล้วมันเดินคู่มาด้วยนะเอ้า
เอาไม่มีเอ้า
เอ้า
ไอ้นั่นไม่มี
น้องแน็กเลือดเหลือสี่น้องแน็กจะใช้สเต็ปและสมองของน้องแน็ก
เอ้า
เติบเติบ เติบ เติบ
One eternity later.
โอ
ไปรุ่นในสาม้
กูท้อกูไม่เล่นแล้ว
เออ
ซานต้าเซไงซานต้าเซไง
อ๋อเจอกันครับท่านผู้ชมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
กดเลิกอ่านแล้ว